โอ้โห หากชีวิตคือการดิ้นรน คนหนึ่งคนต้องเดินก้าวไป ให้เรารู้เส้นทางแห่งใจ แล้วจะไป ถึงที่นั่น เพราะชีวิตคือการต่อสู้ ให้เรียนรู้ด้วยใจตั้งมั่น จะทำไกลแค่ไหนช่างมัน คนที่ฝันเท่านั้นทำได้ ฉันคือหนึ่งคน ที่ทนฝันมา พลังศรัทธาคือสิ่งนี้ได้มาเท่านั้น เหมือนกันทุกที่ คือใจที่มีให้มันคงเข้าไว้ ขอเพียงแค่ฝันให้ไกลและไปให้ถึงที่จุดหมาย ก็จงมั่นใจ ที่ทำลงไปนั้นถูกแล้ว อย่าฟังคำคนอย่าสนใจใครอย่าเปลี่ยนแนวใจแน่แล้วเท่านั้นผู้ชนะ ขอเพียงแค่ฝันให้ไกล แล้วไปให้เจอที่จุดหมาย ก็จงมั่นใจ ที่ทำลงไปนั้นถูกแล้ว อย่าฟังคำคนอย่าสนใจใครอย่าเปลี่ยนแนวใจแน่แน่วเท่านั้นผู้ชนะ ขอบคุณเสี่ยวมากขอบคุณเสี่ยวมากนะฮะ ขอบคุณ โอ้
ขอบคุณพี่กิ๊กชีโร่มากเลยนะฮะ